إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เอาขอความสันติสุข ความเอ็นดูเมตตา จากอัลลอฮ์พึงประสบแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะได้มา คุยกับท่านผู้ชม ถึงเรื่อง หน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ ได้เคยพูดไปแล้วว่า หน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบ เนี่ยใน รวมๆแล้วเขาเรียกอามานะห์ นะครับ ได้มีความหมายเนี่ยหลายความหมายด้วยกันนะ นี่ความรับผิดชอบนี่ มันเป็น หน้าที่เป็นความรับผิดชอบของคนหลายฝ่าย ที่ตามหลักการของศาสนา ผู้รู้ก็มี จะต้องมีความรับผิดชอบนะ ครูบาอาจารย์ นะครับ ครูบาอาจารย์นี่ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญ นะ เป็นคนที่ มีเกียรติ เป็นคนที่มีหน้าที่ อันสำคัญมีอามานะห์ที่ยิ่งใหญ่ นะครับ จะต้องมีความซื่อสัตย์ ในหน้าที่ นะ จะต้องสั่งสอน นักเรียนลูกศิษย์ลูกหาให้เป็นคนดี มีคุณธรรม นะครับไม่ได้มีความรู้อย่างเดียว ต้องมีความรู้แล้วก็มีคุณธรรมความดีด้วย มีหน้าที่ที่จะสอน นักเรียนในสาขาวิชาต่างๆนะครับ เราไปดูครูคนแรก ของเราก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีเนี่ย สอนบรรดาซอฮาบะห์ นะครับ บรรดาซอฮาบะห์ โดยมีวาฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงมา แล้ว ท่านนบีก็ไปสอนซอฮาบะห์ในเรื่อง มากมายหลายเรื่องด้วยกัน นะครับ ซอฮาบะห์ก็ตามเรียนตามรู้ตามถ่ายทอด จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีไม่เคยปิดบัง ไม่เคยปิดบังความรู้ นะนบีสอนซอฮาบะห์นั้นไม่เคยปิดบังความรู้ แล้วก็ ทุกโอกาส ที่จะมี ไม่ว่าจะอยู่ในมัสยิด ท่านก็สอนในมัสยิด อยู่ระหว่างเดินทาง แม้กับเดินทางกับซอฮาบะห์ ท่านนบีขี่อูฐ ซอฮาบะห์นั่งข้างหลังนบีก็สอนศาสนาไปด้วย นะ ตัวอย่างเช่นอบูซัรรินน่ะจะได้รับคำสอน ศาสนาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะที่เดินทาง แล้วก็ขี่พาหนะด้วยกันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ใน สอนไม่มีวันหยุดนะครับไม่มีวันหยุด ทุกวันจะได้ต้องสอน นี่แหละครับถึงบอกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นครูของบรรดาซอฮาบะห์แล้วซอฮาบะห์ก็ได้ถ่ายทอดมายัง เราท่านทุกวันนี้ นะการถ่ายทอดของซอฮาบะห์ นะครับได้รับการบันทึก นะ เป็นลายลักษณ์อักษร นะครับในคำสอนนั้น เราเรียกว่าเป็นหะดีษ นะเป็นคำกล่าวของท่านนบีคำสอนของท่านนบี แล้วก็ มีการบันทึกไว้ในคนในยุคบันทึก หะดีษหรือบันทึกสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เพราะงั้น เราจะเห็นว่าชีวิตของมุสลิมเนี่ย จะต้องเรียนรู้ตลอดเวลา นะไม่ว่าจะเป็นการ เรียนในระบบ เรียนในระบบเรียกว่าเรียนในโรงเรียนหรือว่าเรียนนอกระบบ หรือว่าเรียนรู้แบบตามอัธยาศัย นะ เรียนรู้ตามอัธยาศัยคืออะไรนะครับ เราไป เรียนรู้ ไปฟังบรรยาย ดูโทรทัศน์ในรายการมุสลิม ในรายการที่มีการบรรยายมีการสอนศาสนา รายการอัลกุรอานรายการสุนนะห์ของท่านนบีเรียกว่าสอนภาควิชาศาสนาอย่างนี้เป็นต้น เราก็เรียนรู้ไปเรียกว่าเรียนรู้กันตามอัธยาศัย ไม่ได้อยู่ ในโรงเรียนเหมือนกับนักเรียนที่อยู่ในกฎเกณฑ์นะครับนี่แหละการเรียนการรู้เนี่ย จึงเป็นหน้าที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่าตอลบุลอิลมีฟารีดอตุนอะลากุลลิมุสลิม ก็แปลว่าการแสวงหาวิชาความรู้เนี่ย นะมันเป็นฟารดูที่บังคับมุสลิมทุกคน นะมุสลิมจะต้องเรียนรู้ นะครับ เรียนจะเป็นเรียนรู้เฉพาะอย่างยิ่งศาสนา ภาคศาสนา นะ จะเรียนรู้ทางด้านสามัญ นะ ก็ต้องเรียนรู้นะครับจะอยู่เฉยๆโดยไม่ได้เรียนไม่ได้รู้ไม่ได้นะครับ ทีนี้บางทีก็ เรียนไปแล้วอย่างในปัจจุบันเนี่ยเราเรียนแล้วก็จะมีการ จบในระดับนั้นระดับนี้ใช่ไหมครับ มีระดับปริญญาระดับ ประกาศนียบัตรวุฒิบัตรเกียรติบัตรอะไรก็แล้วแต่ที่จะมอบให้กับผู้เรียนรู้นะก็เพื่อที่จะบอกถึงว่าเขาได้จบมา จากสถานที่นั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ได้ปริญญาตรี จบปริญญาโท หรือว่าจบ นะครับปริญญาเอก ศาสนาจบไม่ใช่ นี่ นะครับบางคนไปเข้าใจว่าเอ๊ะ ทำไมศาสนานี่เรียนไม่จบสักทีนะครับ คนได้ด็อกเตอร์ทางศาสนามานะครับแต่ก็ยกอายะเดียวกันแหละ ยกอายะอัลกุรอานอายะเดียวกัน ยกหะดีษ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทเดียวกันกับคนที่ ไม่ได้จบปริญญาด้วยซ้ำไป ก็อันเนื่องมาจากว่าอิสลาม มีคำสอนว่าเรียน นะครับให้เรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่มีคำว่าจบ เรียนรู้ไป ปฏิบัติไป นะครับ ไม่ใช่ว่าจบระดับนั้นและอิสลามจบนะครับ สมมุติว่าเรียนวิชาตัฟซีรกุรอาน วิชาตัฟซีรกุรอานนี่ ก็เป็นวิชาที่สำคัญ แต่ก็ เรียนกัน มาตั้งแต่ระดับไหน ระดับอยู่มัธยม มีวิชาตัฟซีรกุรอานระดับมัธยม ระดับปริญญาตรีปริญญาโทแม้แต่เรียนด็อกเตอร์ก็ยังเรียนตัฟซีรกุรอานในเล่มเดียวกันกับ ระดับ มัธยมเรียนนั่นแหละ นี่คือหลักการของอิสลามนะครับ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงเป็นผู้ที่สอน ซอฮาบะห์ นะครับอย่างที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้ว นอกจาก วิชาการแล้วนั้น ท่านนบียังทำตัวอย่าง เป็นต้นแบบ ในด้านคำพูดด้านการปฏิบัติและจรรยามารยาทนะครับเรียกว่า วัฒนธรรม ศีลธรรมนบีสอนหมด ตัวอย่างอยู่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวถึง ฐานะ หรือแบบอย่างของท่านนบี ที่คนทั้งหลายนี่จะต้องนำไปปฏิบัตินะครับ อัลลอฮฺได้กล่าวว่าละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์ ลิมันกานะยะร ยุลลอฮะวัลยามิลอาคิร วะซะกะรัลลอฮะกะซีรอ นะครับ แน่นอน ในตัวของท่านรอซูลนั้น นะ เป็นแบบอย่างมีแบบอย่างที่ดีสำหรับพวกเจ้า สำหรับใครสำหรับผู้ที่หวังจะพบอัลลอฮ์ นะหวังในวันอาคิเราะห์หวังการตอบแทนในวันอาคิเราะห์ นะครับ จากอายะนี้ ทำให้เราเข้าใจได้ชัดเจนว่า นบีเนี่ยเป็นต้นแบบ เป็นอุสวะตุนฮะซะนะห์และก็แบบของท่านนั้นเป็นแบบที่ดีที่สุด ดีงามที่สุด ใครที่ต้องการที่จะพบอัลลอฮ์ในวันโลกหน้า หรือว่า ต้องการจะได้รับการตอบแทนที่สมบูรณ์ในวันโลกหน้า เขาต้องไปศึกษาและก็ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับวะซักรัลลอฮะกะซีรอและเขาจะกล่าว รำลึกถึงอัลลอฮ์ อย่างมากมาย นะครับ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน ทีนี้ ครูก็เช่นเดียวกัน เป็นบุคคลต้นแบบ เป็นบุคคลต้นแบบ นะครับเหมือนกับที่ท่านนบีย้อนอีกครั้งก็คือท่านนบีได้ดำเนินชีวิตเนี่ยเป็นต้นแบบให้กับบรรดาซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ได้ถ่ายทอดมายังตาบีอีนตาบีอีนได้ถ่ายทอดมายังตาบีอิตตาบีอีน นะครับ แล้วก็ ครูก็ได้รับส่วนตรงนั้นมา ครูจึงเป็นบุคคลต้นแบบ นะต้นแบบทุกเรื่อง ต้นแบบถึงระเบียบวินัย นะครับ มีใจซื่อมือสะอาด นะมีความอดทน นะครับ อย่างมีบางคนกล่าวว่า ถ้าจะเป็นครูเนี่ย นะครับ เป็นครูนั้นจะต้องหนึ่ง มีใจรัก นะ สองมีความเสียสละ สามมีความอดทน นะครับ ถ้า ไม่มี นะครับ ถ้าใจไม่ชอบเป็นครูไม่ได้ใจไม่รักที่จะเป็นครูเป็นครูไม่ได้ แล้วก็ไม่อดทน ก็เป็นครูไม่ได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ไม่เสียสละ นะก็เป็นครูไม่ได้เพราะงั้นครูจะต้องมี สามประการนี้ นะมีความอดทนมีความเสียสละ เพราะว่าอะไรแหละครับ ความเสียสละตรงนี้นะครับ ครูปรากฏว่าครูเงินเดือนน้อย ครูสอนศาสนาภาษาอาหรับ เงินเดือนน้อย ถ้าไม่เสียสละใจไม่รักจริงอยู่ได้ไหมไม่ได้ ไม่มีความอดทนอยู่ได้ไหมไม่ได้เป็นครูไม่ได้ นี่แหละถึงบอกว่าเป็นครูต้อง นอกจากเป็นต้นแบบที่ดีงามแล้วนะยังจะต้องมีความอดทน มีความเสียสละ นะและก็มีใจรักที่จะเป็นครู นะครับ คือ ความสิ่งเหล่านี้เนี่ยพอ เขาครูแล้วอยู่ที่ครูแล้วใช่ไหมครูเป็นคนรักระเบียบวินัย มีใจซื่อมือสะอาดมีความอดทนและ มีความนอบน้อมและก็จะถ่ายทอด ตรงนั้นให้กับบรรดา นักเรียนและก็คนทั่วๆไป นะครับ คนทั่วๆไป สังเกตไหมครับคำว่าครูเนี่ย นะ มันจะติดปาก คนไป นานเลยแม้ว่าครูคนนั้นจะตายแล้ว เขาก็ยังขึ้นต้นว่าเอาครูนั้นครูนี้ ครูชื่อ ครู คอลิสนะเอา นะครับ จะเรียกนำหน้าว่าครู นะครับซึ่งคนไปมีอาชีพอื่นนี่จะไม่มีคำนำหน้าพวกนี้ อย่างก็สมมติว่า นักศึกษาเรียนจบไปแล้ว เป็นวิศวกร นะ เขาก็ไม่เรียกว่า วิศวกรท่านนั้นท่านนี้นะครับไม่มียศให้ว่างั้นเถอะชื่อนั้นชื่อนี้นายนั่นนายนี่เท่านั้นแต่ครูนี่เรียกไปยันวันตายเลยครับ แน่ ติดกันไปครูคนนั้นครูคนนี้ นั่นจะเรียกกันไปจน วันตายเลย พอตายไปแล้วคนนึกถึงเขาก็ยังเรียกครูอีกเนี่ย ครูมัดครูมุดนะครูคอลิสอย่างนี้แหละครับอย่างที่ยกตัวอย่างให้ฟังนี่ นั่นแหละครับในเรื่องของ ครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นบุคคลต้นแบบ นะบุคคลที่จะต้องได้รับการยกย่องนะครับ เพราะว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวในอัลกุรอานว่า ยารฟะอิลลาฮุลลดีนาอามานูมิงกุม วัลลดีนาอูตุลอิลมะดะรอญาต วัลลอฮุบิมาตะอ์มาลูนะคอบีรนะครับ อัลลอฮ์ทรง ยกย่องบรรดาผู้ศรัทธา และก็ยกย่องบรรดาผู้รู้ นะยกย่องบรรดาผู้รู้ นะครับ นี่ ก็คนสองประเภทนี้จะได้รับการยกย่องจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์คือผู้ทรงรอบรู้ ในสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายปฏิบัติหรือกระทำ นะครับ จากอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้นะครับ เราเข้าใจได้ชัดเจนว่า คนที่ศรัทธาและยำเกรงต่ออัลลอฮ์ จะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ยกย่อง อัลลอฮ์ให้เกียรติ และก็คนต่อมาก็คือคนที่มีความรู้ นะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกย่องและก็ให้เกียรตินะครับ ด้วยเหตุนี้แหละครับ เราจึงจะต้อง เป็นผู้ที่เป็นผู้รู้ หรือว่าเป็นผู้ที่เรียนรู้ นะครับ เพื่อที่เราจะได้รับการ ยกย่องตรงนั้น ได้รับเกียรติตรงนั้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าตามที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้ นะครับ พอพูดถึง ผู้เรียนรู้เนี่ยนะครับ นะและก็ผู้รู้ตลอดจนครูบาอาจารย์ อายะอัลกุรอานอีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมากานันมุมินูนะ ลิยัมฟิรูนะกาฟะ ฟะลาลานะฟะระมินกุลลิฟิรกอตินมินฮุม ตออิฟะตุน ยาตะฟักกอฮูนะฟิดดีน นะ ก็แปลว่า บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยไม่ต้องออกไปทำสงครามทั้งหมด นะ บรรดาผู้ศรัทธาไม่ต้องออกไปเวลามีสงครามก็ผู้ศรัทธาเนี่ยไม่ต้องออกไป ญิฮาดทั้งหมดนะครับ ให้อะไรให้คนกลุ่มหนึ่งนะคนกลุ่มหนึ่ง นะที่เป็นผู้ศรัทธาน่ะออกไปแสวงหา ความเข้าใจในเรื่องของศาสนาก็คือออกไปเรียนรู้ นะออกไปเรียนรู้ศาสนา นะครับ แล้วก็ วาลียุนซีรูนะเกามะฮุม เนี่ย เพื่อพวกเขาจะได้ตักเตือนกลุ่มชนของพวกเขา จากอายะอัลกุรอานอายะนี้นะครับ เราเข้าใจได้ชัดเจนว่า มุมินนั้นไม่ต้องออกไปทำสงครามทั้งหมด เอาไป ในสมัยนบีก็มีสงครามก็เอาไปเฉพาะคนที่ มีความสามารถวัยอยู่ในวัยที่จะทำสงคราม แต่ไอคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้ออกไปแสวงหาความรู้ นี่ ออกไปแสวงหาความรู้ความเข้าใจในเรื่องของศาสนา เสร็จแล้วก็มา สั่งสอน นะ พอกลับมาแล้วจะได้ตักเตือนจะได้สั่งสอนไปเรียนรู้มาแล้วจนกระทั่งมีความรู้ อย่างปัจจุบันนี้นะครับ เราก็ได้ เราได้รับความรู้ได้รับความเข้าใจนะอันเนื่องจากว่า มีครูบาอาจารย์ นะมีคนที่มีความรู้เนี่ยเยอะ นะครับก็จึงทำให้ ความรู้เนี่ยกระจายไปทั่วนะครับ เมื่อพอเราย้อนหลังกลับ เมื่อ 50-60 ปีก่อนโน้นนะครับ จะหา อาจารย์ครูบาอาจารย์ที่แปลกุรอานสักคนหนึ่งเนี่ยไม่มีหายากมากเลย แต่ในปัจจุบันเนี่ย เราสามารถจะศึกษาความหมายของอัลกุรอานได้เป็นอย่างดีอันเนื่องจากว่ามีครูบาอาจารย์มีคนที่เขาแปลกุรอาน ออกมาเป็นภาษาไทยออกมาเป็นภาษาอังกฤษออกมาเป็นภาษาอื่นๆอีกมากมาย นั่นคือความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าผมจะได้นำมาคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อนะครับสำหรับวันนี้ เอาเท่านี้ก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.